ตอนเวรซ้ำกรรมสัตว์ มีจดหมายถึงคุณ คุณฟัดผมต้องเห็นใบประเมินผลงานของคุณก่อนห้าโมงเย็นไม่งั้นคุณโดนไล่ออก
แย่จัง โอ้ว้า อ้าว อ้าว ใครบังอาจทำแบบนี้ไอ้
โทษทีนะด็อกแบบว่าชักกับหุ้นส่วนเราได้กันเพลินไปหน่อยอะ
หุ้นส่วนเหรอ
เราไปจะป้องหนึ่งนี่เป็นเรื่องของฉันกับเจ้าหูเหี่ยวนี่
ขอโทษนะพวกแต่ผมต้องเขียนรายงานด่วนช่วยเล่นกันเงียบๆหน่อยได้ไหมขอร้องละหืม
ได้อยู่แล้วด็อก
บายมากพี่ป้องหนึ่ง
อืม เอาละถึงไหนแล้วเนี่ย
ลูกปืนใหญ่
ยาย
มาโค
เปาโล
มาโค
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เปาโล
มาโค
เปาโล
มาโค
เปาโล
มาโค
เปาโลไงด็อกรายงานไปถึงไหนแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
มาโค
ปัดทอบอกแล้วว่าฉันมีงานต้องทำเงียบๆได้ไหม
ก็ได้พี่เหน่งไม่เห็นต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นเลย
อืม
อืม อ๋อ <laughs> เนี่ยฮะ โอ้ยนี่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 อ่ะ
ระบบล่ม ข้อมูลทั้งหมดถูกลบ
อืม โอ้ย โอ้ย
บอกให้เอาบุญนะคอมพิวเตอร์ของนายนะเจ๊งแล้วล่ะ <laughs>
เฮ้ยน้อย ไอ้นี่ นี่นะนี่นะนี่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  จะหัวเราะก็เชิญนะแต่อย่างน้อยฉันไม่ต้องอัปเกรดเครื่องทุกๆหกเดือนก็แล้วกันนะ พนักงานทุกๆคน โอ้ยจะกระต่ายบ้า ฟังนะเจ้าเป็ดฉันหมดความอดทนแล้ว
แหมก็แค่ซ้อมไว้สำหรับเล่นในงานเลี้ยงส่งสุดเซอร์ไพรส์เนี่ย
เลี้ยงส่งเหรอ
ใช่แล้วด็อกเพื่อนรักของเรากำลังจะจากไป
อืม
เศร้าลาก่อนเอลเมอร์ นี่
อ่าโอ้ตายในห้าโมงพอดีเลยต้องส่งรายงานแล้ว มาแล้วครับ
ผู้บริหารชุดใหม่ นายคนใหม่เจอกันแน่เจ้าเหน่ง
ตายฉันตายตายแน่ ว้าโอ้ อ้าอ้าว
น่าสงสารจังสงสัยจะเพี้ยนไปแล้ว
ใช่คงจะทำงานหนักเกินไปมั้ง